สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในโนมีทีวี
สถานีกี่โมง
วันนี้จะมาสอนคนที่ประสบปัญหา การเข้า Take Talk ตัวนี้ไม่ได้นะครับ งั้นก็ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น ถ้าเกิดคุณเข้าไปใช่ไหมครับ คุณเข้าไปเสร็จแล้วคุณลองกดห้องใดห้องหนึ่ง ถ้าเกิดมันเข้าอย่างนี้ได้นะครับ แสดงว่า ของคุณปลอดภัยดี นะครับ ถ้าเกิด คนที่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเรากดเข้าห้องนี้ไม่ได้ แสดงว่า Take Talk ของคุณมีปัญหาแล้วครับ
ถูกไป
ก่อนอื่น ทำตามผมเลยนะครับ เข้ามาที่ตัวไอคอน Garena ของคุณ ตัวนี้นะครับ เราให้คุณกดคลิกขวา แล้วกด Property แล้วเข้า Open File Location พอถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้คุณกดไปที่ BB Talk เข้าไปเลย แล้วเลื่อนลงมา สุดเลยครับ ก็จะเห็นตัวคำว่าอัปเดต ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็รอมานะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นตัวนี้แสดงว่าคุณอัปเดตแล้ว แล้วคุณลองเข้าใหม่ นะครับ ก็จะเข้าได้ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ